เราเล่นซ่อนแอบในรีสอร์ทร้างกลางป่าติดทะเล ผมจะหาคนเดียวและมี7คนที่แอบ พวกเขาจะใช้วิธีไหนก็ได้ในการแอบ จะอำพรางตัวเข้าป่าหรือลงไปที่ทะเล เขาทำได้หมด นี่น่าจะเป็นซ่อนแอบที่ยากที่สุด มาดูกันว่าผมจะหาพวกเขาเจอหรือไม่ และใครจะแอบเนียนที่สุดในคลิปวันนี้ แต่ก่อนเราเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate SunflowAva Coach 9 อย่าลืมซื้อครีมเนวา by Ava และ MySnaxx ด้วย 1 2 3 ไป พวกเขากำลังแอบ ผมก็ต้องรอฝั่งนู่นเลย แล้วก็ ดูว่าเขาจะแอบดีแค่ไหนครับ
ต้องไปตามไอ้บอล
ไปตามผมก็โดนเจกันหมด
เพราะว่าบอลแอบดีบอลแอบดี
เราจะอยู่ใกล้ๆจุดเริ่มต้นนะ เพราะว่าเขาจะเริ่มออกหาที่ไกลก่อนจุดเริ่มต้นเขาจะทิ้งหาสุดท้าย ฉะนั้นการที่เขาเจอเราเป็นคนสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะเป็นผู้ชนะมีสิทธิ์เป็นผู้ชนะได้
ไม่ต้องใต้ท้องเรือ แค่ใต้นี้
โอ้โหบอลบ้า บ้ามากบอล
เนี่ยแค่ใต้นี้ได้แล้วเนี่ย
ทุกคนดูมันจะให้แอบ
เนี่ยใต้นี้ได้แล้วคนนึง
ไอ้บอลดูสภาพเรือก่อน
บอลไปยังไงอะลงยังไงอะ
ก็ลงเนี่ยลงไปแล้วก็นอนอยู่ข้างล่างนี้เนี่ยนอนอยู่ข้างๆต้นนี้ใต้นี้
เฮ้ยอันนี้ดีแล้วก็อยู่หลังเสือ
ใช่นอนในเสื่อแล้วก็เอาเสื่อปิดเข้ามาที่ตาพี่อะไรอะ
อันตรายอยู่นะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบเดินเดินดุ่มๆมันจะไปแอบได้นะต้องหาหลังที่มันดูใหม่ๆหน่อย
ผมคิดว่าแอบใต้นั้นได้นะ ใต้ทั้งหลังนะ เดี๋ยวผมต้องลงไปดูว่ามันแอบได้หรือเปล่า ผมคิดว่าตรงนั้นแอบได้มันใกล้พี่เนทมากแต่จุดปิดตาทุกคนเห็นปะ มันปิดมิดหมดทุกอย่างเลยเว้ยไม่ว่าจะมองจากฝั่งไหนก็อาจจะเป็นจุดที่ดีเลยครับจะเป็นจุดแอบที่ดี
ผมคิดว่าตรงนี้ดี แอบใต้นี้เลย
ผมคิดไม่ได้ทุกคน
เราไปแบบที่ไม่มีใครคาดคิด เราจะเข้าไปแอบในรถตู้ครับ เข้าไปแอบในรถตู้อยู่ในรถตู้เลยคิดว่าเนทน่าจะไม่มาหา
อยากขยับรถนะ
โอเค
อยู่ใต้ท้องรถ
เขาได้เห็นหรือเปล่าว่าเดินมาไกลอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นเพราะชุดเรามันแบบมืดๆอยู่ อยู่ตรงกลางเลย
ต่อให้มันจะมีหนามมันจะคัน เราก็ต้องยอมถูกปะ เออถูกห้อง ทำให้มันแบบเป็นธรรมชาตินะพี่แล้วพี่ก็โปรยๆไว้ครบรอบๆด้วย
โอ้โหบอลบ้า เดี๋ยวเราจะเนียนๆอยู่ตรงนี้ก่อนก็คือถ้าเขามาถ้าเขาแบบเดินเช็คไม่ดีผมว่าตรงนี้เรารอดนี่ถ้าเขามาถ้าเขาเดินมาตรงนี้ผมจะจูบอยู่ตรงนู้น หรือว่าเราเล่นกันเนินทรายก็ได้นะที่จริงอะเล่นหลังเนินทรายอะโธเป็นไงอย่างเอาลองดู
ระวังที่พวกเขาแอบต้องบอกนะที่นี่คือไม่มีผีมันไม่ใช่รีสอร์ทแบบน่ากลัวอะไรแบบนั้นแต่สิ่งที่มีผีไม่ใช่ที่นี่โรงหนังนะครับบขส VIP กำลังจะเข้าชัยซึ่งในหนังนี้ผมเป็นพระเอกนะเว้ยแล้วก็มีแบงค์ปีมีแจ็คแปปโฮและแน่นอนนางเอกสุดสวยคือเอวานะครับมันคือหนังเรื่องของพวกเราทุกคนเลยครับเรื่องแรกในชีวิตเพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคนไปดูสนุกสนานถ้าก็ว่าดีไม่ดีตรงไหนติชมได้เพราะเราทุกคนก็คือครั้งแรกของเราเราก็อยากจะมีโอกาสในชีวิตก็รีสอร์ทร้างไม่มีผี แต่ว่าในหนังบคส VIP มีแน่มีแน่อย่าลืมไปดูนะโรงหนังทั่วประเทศอ่ะก็ให้พวกเขาแอบแล้วเรารีบไปหาเลย
ตัดคนที่ควรตายคนมึง ไม่ได้ว่ะ หัวมันเลย ไอ้เหี้ยหัวเลย
ตอนนี้ให้เกมไปเช็คนะว่าเห็นไหมเห็นปะเห็นชัดเจนเหรอ มีเวลา5 นาทีเปลี่ยน มันเกมบอกเห็น
นี่สองกล้องนะครับสองมุม
จูงน้องไป
มา จับนี้จับมือ ค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ทำได้
เก่งมากเห็นไหมครับ
ไป
อะไรที่ไม่ได้ทำก็จะได้ทำอะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น
เดี๋ยว พี่ช่วยผมหน่อย
โอเคพี่วางทับไปเลยพี่วางทับเลยเอาอะไรมาปิดเลย
เขาเลื่อน1 นาทีสุดท้ายเตรียมตัวไปหา
นั่งได้นั่งได้ตัวหนูเบา นั่งไปเลย
โดดเข้านี่เลยแล้วกันต้นสักนี่โดดลงไปเลย
ผมว่าวางแผนนะวางแผนเราจะออกไปเช็คหาดให้หมดเช็คหาดเช็คบ้านเช็คตึก พูลวิลล่าทั้งหมดแล้วค่อยไลน์มาฝั่งนี้เพราะว่าตรงนี้มันจะมีที่ร้างเยอะเดี๋ยวเราค่อยเช็ค เอาไปที่โล่งก่อนพร้อม ลุย
นี่ครับที่เราแอบ ว่าค่อนข้างมิดชิดเลยนะ
คิดว่าเขาอาจจะไปหาที่ ไกลๆก่อนอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าผมไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับผม
เงียบกริบแต่ที่มันใหญ่จริงทุกคน
ไม่มีใครไปต่อ
เหมือนเห็นเนทเลยว่ะทุกคน เมื่อกี้ผมเห็นเสื้อแดงๆนะ เดินอยู่ ตรงแถวๆนี้แหละ
เขาจะเจอก็ต่อเมื่อเขาเดินเข้ามาเนี่ยมาเรือเนี่ย นิ่งไว้ที่เหลือก็แค่นิ่งๆ
ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม เรารอดแล้วเรา
มันไม่มีใคร แล้วคิดว่าเขาขึ้นเรือได้ไหม ฮัลโหล
ผมไม่รู้ว่า ตอนนี้พี่เนทอยู่ไหนนะ นอนรอต่อ
ตอนนี้สิ่งที่ผมรู้คือ เนทอยู่ในบ้านหลังนั้นทุกคนบ้านหลังทางขวามือแต่ประเด็นคือเนทจะไม่เห็นเพียวได้ไงผมว่าเราต้องนั่งไว้เพื่อให้ต้นไม้บังเราไว้นะนี่ผมจะเอาต้นไม้บังไว้
มีใครไหม ไม่มี โอเค พอละออกจากฝั่งนี้กลัวจะตกถลุม โอเค ตรงนี้ไม่มีครับ มา โอเค ไปเรากลับไป
เพียวโดนเจอแน่ <laughs> เพียวโดนแน่
นิ่งนิ่งไว้แค่นั้นเลย ขยับนิดเดียวคือแบบ เห็นอะรู้เลยอะ
เห็นต้นไม้ฝั่งนู้นเลยไหมมันมีอะไรเงาๆขยับข้างล่าง
ผมว่าผมต้องนั่งลง
ที่พลิกมาทางนี้เพราะว่าตอนเดินกลับเขาจะเดินผ่านมาทางนี้เขาไม่น่ามองเข้ามา เพราะสีเรามันสีกลมกลืนอยู่
เพียวโดนแน่
เอ็ม
อะไรวะ
เอ็มเลย เจอเอ็มคนแรกแอบแค่นี้เหรอ
ผมพยายามหาที่แอบตอนแรกผมจะเข้าไปแอบตรงนี้แต่มันสุดเขตพอดี
ใช่มันนอกเขตฮะเจอคนแรก แพ้แล้วไปต่อ
ไปทางนู้นไปทางนู้น
โห อันนี้คือเรือแบบเป็นพลาสติกเลยประเด็นคือถ้าผมไม่ไปเช็คลำนี้ทำไมผมรู้สึกว่ามีคนอยู่ แต่ถ้าไปเช็คก็ไม่มีใครอยู่เก็ตไหมถ้าทิ้งไว้มีคนแน่ ช่างมันปล่อยไปเพราะพื้นที่มันใหญ่ไปเราต้องไปต่อ
ไม่ต้องเช็คไปที่อื่นไปที่อื่นไม่ได้อยู่ในเรือกูอยู่ตรงนี้
<laughs> เดี๋ยวเพียว
เห็นได้ไง
นอนกันนี่เลยเหรอ
เดินผ่านสองรอบ ไม่เห็นเหรอ
เราเดินผ่านตรงนี้
ใช่
รอบที่สองเราก็เจอเพราะเรามองเอ็ม
นี่ไงใช้ต้นหญ้าพอคุณเดินผ่านกูก็กิ้งไปทางนู้น
โอ้ยอ่ะโอเคอันนี้ขอถามหน่อยนะเจอคนที่สอง ลำที่สองมีใครไหม
ไม่รู้เพียวมาทีหลังเพราะเพียวไปขี้มา
เอ็มมีใครในนั้นไหม
ไม่มีแล้ว
โอเค เชื่อเอ็มนะพอแล้ว ไม่ต้องเสียเวลาตอนนี้เจอสองเหลืออีกห้าไปต่อลุย
เล่นซ่อนแอบผมอยากชนะบ้างสักครั้งครับ ครั้งนี้ไม่แน่
ทำไมผมได้ยินเสียงพี่เอ็ม กับพี่เพียว เขาโดนเจอแล้วเหรอ พี่เอ็มกับพี่เพียวโดนเจอแล้วเหรอ
ประตูนี้ก็ปิดแล้ว มันไม่น่ามีใครในข้างในนี้เราไปเช็คลำที่สองหลังจากที่เราเจอ2คนผมก็ไปไล่สำรวจในรีสอร์ทเรือที่มีสระว่ายน้ำให้ครบ เพราะพื้นที่นี้มันมีที่แอบเยอะมากเราจะหาให้ละเอียดเพื่อเคลียร์ไปเลย ไม่มีแต่นี่มีกลิ่นโคลีน แบบสระว่ายน้ำ หนักมากเลย
เขาไม่ข้ามมาฝั่งนี้เลย yes ชนะเลย
ผมไม่รู้ว่า ตอนนี้พี่เนทอยู่ไหนนะ
ผมว่าทุกคนอยู่ฝั่งนู้นเลย
เดี๋ยวเขาเดินมามึงปิดประตูหลังกูด้วยนะ
เนทมาแล้ว เสียงอยู่ใกล้มากครับ มาแล้วครับเริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับ ขออยู่เงียบๆก่อนแป๊บนึง
เอ็มพีมีใครแถวนี้ไหม เห็นใครไหม ไม่ โอเค ได้ เดี๋ยวเราเช็คข้างในก่อน
และนี่คือร้อนมากอึดอัดมาก
โอ้โหโหโห อยู่ไหมไม่มี
ตอนนี้ครับ เนทอยู่ตรงตึก ซึ่งตึกเนี่ยมันอยู่ข้างๆผมเลย แต่ไม่ได้เช็คที่รถ
สะใจมากพี่บอยคิดว่าเขารอดพี่บอยคิดว่าเขารอดเขาน่าจะแบบโอ๊ยเนทหาไม่ได้หาไปแล้วพี่บอย
ถ้าเนทไม่หาในรถรอบนี้มีโอกาสชนะสูงมาก
คือพี่กับเอ็มยังไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม ฮะ ยังไม่เห็นอะไรเลย อ๋อโอเคมีใครใต้รถไหม ไม่มี
ตอนแรกจะแอบใต้รถตอนแรกจะมุดใต้นี้แหละ
ถ้าอยู่ใต้รถนะผมไม่น่าเจอ ป่ะเดี๋ยวไปเช็คต่องั้นตอนนี้30นาทีผ่านไปแล้วเราเหลือแค่30นาทีสุดท้าย
30 นาทีสุดท้ายครับ
ทำอะไร
ผมเพิ่งจะเอาออกไป เห็นเหรอ
เราร้อนหน้ารถ
โอ้ย
โอ้ยเต็มตัวเลยนะ ฟางเต็มตัวเลย
โอ้กำลังพิมพ์เยาะเย้ยไปเลยอ่ะ
จ้าเอ๋
โอ้
นี่เรารอหน้ารถอย่างเดียว ก็ได้ยินบ่อยขยับนิดนึงแล้วก็คิดว่าปล่อยคิดว่าเขารอดแล้วก็พอขยับของเราขึ้นมา
นี่คือมันปิดแล้วมันหายใจไม่ออกผมว่าปิดหมดเลยปิดอย่างนี้ ปิดหมด
โอเคได้แล้ว
อะไรวะ
ได้แล้วอีกหนึ่งครึ่งทางผ่านไปแล้ว30 นาทีเราเจอ3คนเหลืออีก4นะครับผมว่า4คนสุดท้าย ไม่น่าจะง่ายมีเอวา นายบอล มีใครอีกไหม พี่ชาร์ป โทษทีครับชาร์ป
สวัสดีครับผมอยู่กับผมแจ๊บปี้นะครับผม ตอนนี้ก็ยังหาผมไม่เจอครับ
เนียนๆไปก่อนครับ เงียบๆไปก่อนอย่าไปตะกุกตะกาก
เฮ้ย เป็นบันได เฮ้ย เป็นไปได้สูงมาก ทำไมบันไดมันผลักขึ้น เดี๋ยวเราลองข้ามมันข้ามได้ไหม แต่ไม่มีทางที่เอวาอยู่ฝั่งนี้ข้ามแบบนี้
อะไรที่ไม่ได้ทำก็จะได้ทำอะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น
โอ้โห โอ้ ตรงน้ำ ไม่มีใคร โอ้ มันล็อก ก็ไม่มีใคร
เขาจะประตู
โอ เคเราไปเช็คลำต่อไป
ผมได้ยินเสียงพี่เนทกลับมา ผมว่า เธอเขาก็มาเช็คที่นี้มีสิทธิ์โดน
โอ้ย หลังนี้ใหญ่ หลังนี้ดูดีจัด โอ้เขาบอกว่าห้ามเข้า ถ้าใครอยู่ข้างในชนละทีไม่รู้ถ้าใครอยู่ข้างในลำนี้ก็แพ้นะ ข้างๆไม่มีอะไรโอ้แต่เขาอาจจะอยู่ข้างน้ำฝั่งนี้ ผมว่าไม่มีใครขึ้นอันนี้หรอก ไม่แน่ พี่บอลนั่นแหละบอลมันขึ้นได้ เพราะว่านี้ขึ้นยากเกินไป มัน ไม่มี
ไม่เห็น เมื่อกี้เกือบเหยียบผม
มันเหลือ4คนตอนนี้ผมไม่รู้จริงๆว่าผมจะขอคำใบ้จากทุกคน คือทุกคนส่งคำใบ้มาผมว่าไม่มีใครฟังนี้ ขนาดจะอยู่ตรงกลางใกล้ๆพี่บอยเอวาคือมืด ชาร์ปคืออยู่ในบ้านสักหลังหนึ่งนายคืออยู่ข้างล่าง แล้วบอลเหมือนอยู่ในต้นไม้ ไป ตอนนี้ผมหาทั่วรีสอร์ทแล้วก็ยังไม่เจอทุกคน เหลืออีก5 นาทีสุดท้ายแต่ยังเหลือ4 คน 3 2 1โอ้ นี่น่าจะเป็นซ่อนแอบที่ยากที่สุดเจอแค่3 ใน 7บ้าเราไปดูว่าเขาแอบที่ไหน ฮะ ที่ไหน ฮะ ที่ไหน
นี่สั่นอยู่สั่น
ออกมาดิ โอ้ย เมื่อกี้ นะ ผมอยู่ขนาดนี้เลย ผมอยู่ขนาดนี้เลย โอ้ย โอ้ย ที่ไหน
จะเอ๋อยู่ดิ
บ้า
คุณเดินมาแล้ว
ยอมรับเลย อันนี้ผมพลาดเอง
อันนี้พลาดเพราะพี่เดชเดินมาโอ้ยอันนี้เขาห้ามเข้าอันนี้เขาห้ามเข้า
ใช่มันมีน้ำผมก็เลยมองข้างในไม่คิดที่จะเช็คใต้ตีน
ไม่ได้เลย
โอ้ย
แล้วโคตรโล่งโล่งจริงแล้วก็เดินไป
คือแค่มองก็เห็นหมดใช่ไหม
ใช่มองก็เห็นเลยใช่
โอ้โห โอ้ย โห ตายเลย สุดยอด โอ้โห
ร้อนมากลองคิด้ดู
โอ สองคนอยู่ด้วยกัน
ถ้าต้องมานั่งแบบนี้เป็นชั่วโมงร้อนมากนะคะ
โอ้
ยอดนะเราเห็นคุณด้วยเราเห็นคุณฝั่ง
ใช่เห็นตลอดที่อยู่ตรงเรือตรงนั้นเห็นตลอดเห็น
สุดยอด ยอม เสร็จไปแล้วซ่อนแอบในรีสอร์ทร้างขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้อย่าลืมไปดูบขส VIP เข้าโรงหนังแล้วทั่วประเทศไทยนะครับมาเป็นกำลังใจให้เน็ตเอวาแบงค์ปีแจ็คแป๊บโฮเอกพนุษและทุกคนเลยครับแล้วเราจะเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ หลับตรงไหนเหรอ
เอาหลวงพี่ยิ่งมืดๆอยู่จะปิดทำไมเนี่ย
พี่บ่าว พี่บ่าวทำอะไรอ่ะ
อะไรวะ ก็ต้องคาถาดิ เวียง เวียง เวียง